สวัสดีค่ะมาแล้วค่ะต้องขออภัยนะคะเมื่อวานไม่ได้เข้ามาเพราะว่ามีเหตุการณ์ด่วนมากมายได้คุยกับคนนี้ก็เลยเอามาแชร์วันนี้เลยนะคะก็อยากจะบอกว่าก่อนจะพูดต่อไปฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามหนิงด้วยอย่าลืมกดแชร์วิดีโอเพื่อเป็นกำลังใจให้หนิงด้วยนะคะ สิ่งหนึ่งสิ่งใดก็แล้วแต่นะคะหนิงอยากจะให้ทุกคนคอมเมนต์เรื่องนี้พอสมควรนะแต่นะคะหนิงบอกเลยแต่นะคะคอมเมนต์ในทางที่ให้แนวทางนะคะไม่ใช่มาด่าท้อหรือว่ามาอะไรเขานะคะเพราะว่าคนเราแต่ละคนมันแตกต่างกันอยู่แล้วนะคะอ่ะสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่หนิงจะพูดต่อไปนะคะเวลาฝรั่งมาขอเดทนะคนนี้50ปีแล้วกว่าจะเล่นเว็บเดทกว่าจะเลือกกว่าจะเจอผู้ชายจริงๆจังๆฝรั่งจริงๆจังๆเนี่ยก็เจอสแกมหมอกสแกมเมอร์เจอสกง scam มาหลายคนสุดท้ายก็มาเจอคนจริงค่ะด้วยการที่ได้บากบั่นมากมายในการที่จะเจอคนจริงแล้วตัวเองเนี่ยก็ถึงขั้นได้นัดเจอกันจนสุดท้ายนัดเจอมันไปไม่รอดเข้ามาดู YouTube เจอหนิงก็เลยเข้ามาปรึกษาเมื่อวานนี้เองนะคะก็โอเคเราจะมาพูดต่อไปเป็นประเด็นตรงนี้ก็เป็นแนวทางให้กับหลายๆคนเหมือนกันนะสำหรับคนที่ไม่ได้ภาษาหรือสำหรับคนที่ไม่เคยได้ไปไหนเลยอะฟังก่อนนะคะเขาบอกว่านะคะเวลาเขาอยู่ต่างจังหวัดนะก็ตื่นเช้าขึ้นมานะเนาะตื่นเช้าขึ้นมาบ้านเราต่างจังหวัดบ้านเราก็สะเดิดใส่เวียกใส่งานไม่ค่อยได้ไปเที่ยวไหนเลยเนาะทีนี้ก็อยากได้เล่นจากสามีฝรั่งก็เข้าเว็บเดทนะคะแล้วก็เจอและที่สำคัญแน่นอนค่ะเข้าเว็บเดทโดยที่เราไม่ได้รู้อะไรเลยแล้วก็ได้เจอคนฝรั่งจริงๆเนี่ยถือว่าโชคดีมากเลยนะแล้วไม่ได้ภาษาสุดฝรั่งก็อยากจะรู้อยากจะมาอยากจะเที่ยวประเทศไทยเพราะตัวเองก็เกษียณแล้วอะไรเงี้ย62ปีฝรั่งเกษียณแล้วนะ62ปีเนาะก็ไม่ได้เที่ยวไหนเลยฝรั่งก็ไม่เคยได้เที่ยวไหนเลยเหมือนกันพอเกษียณก็เลยอยากจะมาเที่ยวบ้างให้กับตัวเองและที่สำคัญเขาวางแผนที่จะมาย้ายมาอยู่ไทยก็เลยอยากจะอยู่กับผู้หญิงสักคนนึงอะไรว่าไปนะคะก็เลยมาเจอคนนี้นะคะคุณคนนี้เขาก็เจอกันเนาะเจอกันนัดเจอกันเสร็จแล้วฝรั่งถามว่าเธอฉันอยากจะไปเที่ยวเชียงใหม่อ่ะเธอรู้ไหมว่าจะต้องเที่ยวยังไงมี plan ยังไงอะไรยังไงด้วยความที่คุณคนนี้เขาไม่ค่อยได้ไปไหนเลยเขาก็เลยปรึกษาเพื่อนเพื่อนเนี่ยค่อนข้างจะแบบว่าไปเที่ยวโน่นเที่ยวนี่เที่ยวนั่นก็คือเพื่อนผู้หญิงของคุณคนนี้นะคะเขาก็เที่ยวบ่อยอะแล้วเขาก็ค่อนข้างจะมีตังค์เขาก็เลยแนะนำว่าอย่างนี้สิไปเที่ยวที่นี่พักรีสอร์ทนี่พักโรงแรมนี่ถ้าเธอไม่รู้ฉันไปด้วยก็ได้นะเธอโน่นนี่นั่นก็ความเป็นเพื่อนกันเพื่อนก็โอเคไว้เนื้อเชื่อใจก็ไปนะคะก็ตกลงเพื่อนก็วางแผนให้อ่ะพักโรงแรมนี้นะงบเท่านี้นะเที่ยวตรงนี้นะวันนี้ไปนี้วันที่1วันที่2วันที่3ไปเที่ยวเชียงใหม่โน่นนี่นะก็คือวางแผนให้หมดเลยนะคะว่าไปเที่ยวไหนบ้างแล้วก็ ไปเช่ารถตรงไหนขับรถไปไหนไม่ใช่จะไปเที่ยวที่เชียงใหม่ด้วยนะจะพาฝรั่งเนี่ยไปเที่ยวเชียงรายขับรถจากไปเที่ยวเชียงรายด้วยไปดูวัดร่องขุ่นไว้ง่ายๆวัดที่แบบว่าสีขาวสวยๆเขาก็ฝรั่งก็ชอบพอส่ง plan ไปให้ฝรั่งดูฝรั่งชอบมากเลยฝรั่งอยากมาฝรั่งมาปุ๊บนะคะสองคนเนี้ยเพื่อนก็เลยบอกว่าเนี่ยนะฉันจะมีเพื่อนไปด้วยนะเพื่อนนั่นน่ะฝรั่งก็โอเคเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรนะก็เอาเพื่อนไปด้วยเพราะว่าเขาก็เข้าใจว่า คุณคนนี้เขาไม่ค่อยได้เที่ยวนะ เสร็จแล้ว ก็ไปรับกันที่สนามบินนะไปรับบินที่สุวรรณภูมิรับปุ๊บแล้วก็บินตรงไปเชียงใหม่เลยไม่ได้เข้าบ้านทางผู้หญิงเพราะผู้หญิงก็ไปกับเพื่อนถูกปะคะก็ไปกันที่เชียงใหม่ก็บินไปเลยที่เชียงใหม่ก็ไปเข้าพักเชียงใหม่ก็ได้อยู่2ห้องนะผู้หญิงก็อยู่ด้วยกันผู้ชายก็ของเขาก็อยู่เพราะว่าผู้หญิงมีเพื่อนไปไงนะ ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นไปกันปกติถึงเวลาอาจเจอกันก็ไปกินข้าวเย็นกันเที่ยวกันเพื่อนก็แบบดูแลอย่างดีเพื่อนก็เที่ยวเพื่อนก็พูดปุ๊บตึ๊บปุ๊บเพื่อนได้ฝรั่งภาษาอังกฤษไงเพื่อนได้ไงตัวเองไม่ได้ไงเพื่อนก็พูดคือแบบเดินยืนเที่ยวทุกเที่ยวยืนเคียงข้างไปเคียงข้างเดินเคียงข้างฝรั่งตลอดเวลาเลยนะเพราะตัวเองพูดไม่ได้ตัวเองก็ต้องปล่อยให้เพื่อนพูดถูกป่ะแล้วก็เพื่อนก็เป็นคนวางแผนเที่ยวด้วยตัวเองก็เหมือนเพื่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 อนทุกอย่างเพื่อนหมดเลยฉันก็ไม่รู้เลยเพื่อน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 หมดเลยฉันก็ไม่รู้ว่าพูดอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พอณคืนนั้นนะคะตกกลางคืนมาเนาะตัวเองก็เข้านอนปกตินอนเนี่ยเพราะตัวเองไม่ค่อยได้เที่ยวตัวเองเที่ยวก็ตื่นตาตื่นใจเห็นชอบโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ย นะคะตกดึกมาเพื่อนหายสิทีเนี้ยเอาเพื่อนหายไปไหน เพื่อนหายไปไหนไม่รู้แต่ก็คิดว่าเพื่อนไปกินโน่นกินเต็งก็นอนตื่นเช้ามานะ ตื่นเช้า ก็ไม่เห็นเพื่อนก็เลยเดินลงมาเพื่อนบอกว่าอุ้ยฉันตื่นแต่เช้าแล้วแกฉันเห็นแกนอนหลับฉันก็เลยไม่ได้ปลุกแกฉันก็เลย ออกไปเดินเล่น พักผ่อนเขาเรียกอะไรออกไปเดินชมวิวพระอาทิตย์ขึ้นกับฝรั่งพาฝรั่งไปดูพระอาทิตย์ขึ้นว่าอย่างเงี้ยมันไม่ได้อยู่ใน plan แต่ก็คือเขาบอกเมื่อวานเขาบอกว่าเขาอยากจะดูพระอาทิตย์ขึ้นที่นี่ก็เลยไปกับเขาว่าง่ายๆก็เลยพาเขาไปเอาตัวเองก็อ๋อโอเคโอเคก็ไม่ได้คิดอะไรด้วยความใจจัดซื่อเนาะ นะคะทริปนั้นทั้งทริปนะคะ 3-4 วันที่อยู่เชียงใหม่เพื่อนทั้งนั้นเลยเสร็จแล้ว เพื่อนบอกว่าตีกลับเพื่อนอยากไปฝรั่งอยากจะไปเที่ยวทะเลก็ตีกลับเข้าเกาะช้างนะคะ ก็เกาะช้างฝรั่งอยู่ได้2 อาทิตย์เนาะ ก็เขาก็อยู่ด้วยกัน ทั้ง2 อาทิตย์เลยเพื่อนทั้งนั้นเลยสุดท้าย ฝรั่งเขาก็ไม่ได้อะไรสุดคือไปเที่ยวอ่ะเหมือนเอาเพื่อนไป ให้ฝรั่งแกว่าอย่างเงี้ยก็คือว่าเหมือนเราเอาเพื่อนไปให้ฝรั่งหรือเอาฝรั่งมาให้เพื่อนก็ไม่รู้สุดท้ายนะคะเขาก็กลับแล้วฝรั่งก็ขอบอกขอบใจขอบคุณนะคะแล้วก็กลับไปเพื่อนก็พาเรากลับ สรุปเพื่อนเลยบอกว่าแกฝรั่งคนเนี้ย เขาให้ไลน์ฉันเพราะมันการติดต่ออะไรอย่างเงี้ยเนาะเขาติดต่อตอนท่องตอนเที่ยวตอนนู้นตอนนี้เขาไล่ไลน์กันซึ่งกันและกันอะไรอย่างเงี้ย ตัวเองก็ไม่ได้คิดอะไรเนาะ เสร็จแล้วก็เวลาฝรั่งกลับไปก็เลยทักหาฝรั่งฝรั่งเขาก็เลยบอกว่านะคะ เขาขอบคุณที่พาเที่ยวว่าอย่างนี้เถอะขอบคุณที่พาเที่ยวนะแล้วที่สำคัญก็ขอบคุณที่ได้ นำผู้หญิงดีๆมาให้ฉันก็เลยงงว่าไอ้คำว่านำผู้หญิงดีๆนี่คืออะไรเนาะคืออะไรนิงก็เลยบอกว่าเขาก็คงคุยกับเพื่อนคุณต่อแล้วแหละหลังจากนั้นนะคะ แกก็เล่าให้หนิงฟังว่าหลังจากที่คุยกับหนิงเสร็จแล้วนะก็ทักเข้าไปอีกโดนบล็อกแล้วฝรั่งไม่อ่านข้อความเขาแล้วนะคะก็เลยถามเพื่อนเพื่อนบอกว่าเออก็คุยกันดีนะปกติคุยกันดี ก็เลยมีความรู้สึกว่าเออเราเสีย ฝรั่งให้กับเพื่อนไปเรียบร้อยแล้วแหละเพราะว่าเพื่อนบล็อกเราแต่ฝรั่งบล็อกเราแต่ว่าฝรั่งไม่ได้บล็อกเพื่อน แล้วคุยกับเพื่อนทุกวันวิดีโอคอลกันทุกวัน อันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันที่คุณจะต้องระวังการที่คุณไม่ได้ภาษาแล้วคุณพาเพื่อนไปด้วยนะคะพาเพื่อนไปด้วยด้วยความหวังดีด้วยความซื่อสัตย์ด้วยความสัตย์ใจจริงหนิงไม่ได้ว่าคุณเลยนะคุณก็ไม่ได้ผิดฝรั่งก็ไม่ได้ผิด เพื่อนก็ไม่ได้ผิดหนิงมองสรุปแบบนี้ทุกคนไม่ผิดค่ะแต่ด้วยเหตุการณ์และสถานการณ์เหมือนเราความเป็นจริงเวลาเราพูดจะบอกว่าเอ้ยก็เขาไม่ได้รักเราจริงไม่มีใครรักคุณครั้งแรกอยู่แล้วไม่มีใครแต่เขามาดูเขามาคุยเขามานี่ในเมื่อคุณเปิดตัวเองไม่ได้คุณ present ตัวเองไม่ได้คุณยังไม่ได้สามารถที่จะโต้ตอบสื่อสารหรือให้ความเขาเรียกอะไรเป็นไกด์เที่ยวที่ดีให้กับเขาได้อย่างเงี้ยนะคะคุณก็ไม่ได้ได้ใจฝรั่งอยู่แล้วเขาก็ต้องหามองหาคนที่เขาคุยคนที่เขาดูและเขามี plan อยู่แล้วว่าเขาจะมาอยู่ไทยเพราะฉะนั้นเพื่อนของคุณไม่ว่าจะได้ภาษารู้การเที่ยวรู้อะไรก็ทุกสิ่งทุกอย่าง เขามีดีกว่าคุณแน่นอนคุณต้องเสีย นะเพราะฉะนั้นหนิงจะบอกว่าอย่านอยนะคะถ้าคุณเจอเหตุการณ์แบบนี้คุณอย่านอยคุณต้องเดินหน้าหาใหม่และที่สำคัญเอาประสบการณ์นี้เป็น ประโยชน์เป็นประสบการณ์เลยว่าอย่าเอาเพื่อนไปด้วยคุณต้องพยายามที่จะ present ประเทศคุณคุณเป็นคนไทยเหมือนกันคุณต้องพยายามด้วยตัวคุณเองภาษาคุณต้องเรียนรู้ไม่งั้นคุณไปไม่รอดค่ะถ้าคุณจะเดินสายนี้อย่าบอกที่หนิงบอกเสมอก็คือ20ปีที่แล้วฝรั่งตายไปแล้วนะคะหรือเป็นผัวคนอื่นไปแล้ว สมัยนี้ภาษาเป็นสิ่งสำคัญในการที่คุณจะเดินสายฝอในการที่คุณจะพูดไม่จำเป็นจะต้องพูดเป๊ะเวอร์สำเนียงเป๊ะไม่จำเป็นค่ะเอาพอสื่อสารได้คุยกันรู้เรื่องเข้าใจนั่นคือสิ่งที่ฝรั่งต้องการ สิ่งอื่นคุณเรียนรู้ได้นะคะไปแล้วบ๊ายบายค่ะ